มาช่วยกันวิเคราะห์คู่นี้ช่วยกันนะครับ โอ้คู่นี้ผมเห็นโปสเตอร์แล้วผมชอบมากนะครับ เป็นการขึ้นโปสเตอร์นะครับเป็นการชกกันระหว่างก้องศึก ศิษย์สารวัตรเสือพบกับไซเบอร์ นะครับสอเทียนโพหรือว่ารุ่งกิจบอรุ่งโรจน์นะครับ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆนะครับคู่นี้เป็นการ นะครับกลับมานะครับหลังจากที่ทั้งคู่ครับกลับมาคนละแบบก้องศึกครับกลับมาจากศึกวันลุมพินีที่ตัวเองนั้นไปชกมาแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับโดนด่าเยอะนะครับสำหรับก้องศึกถอยเยอะ ส่วนไซเบอร์ครับ ก็ โดนด่าเยอะเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะทางฝากฝั่งของเพชรยินดีว่า นะครับทางฝั่งของรุ่งกิจนะครับก็ย้ายสายศึกนะครับจากศึกเพชรยินดีมาชกในสายศึกของฝากฝั่งเกียรติเพชร แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นไซเบอร์นะครับตามตำแหน่งของครับหัวหน้าของตัวเองนะครับหัวหน้าคณะก็คือนะครับทีมงานของสอเทียนโพนะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นมวยตำรวจด้วยกันทั้งคู่นะนะครับ ก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือนะครับ ยี่สิบสี่ปีนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับจากนครราชสีมา ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกสิบครั้งนะครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยเข่าผสมฝีมือนะครับปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือนะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะครับ ล็อกลัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ก่อนที่จะไปในรายการของศึกวันลุมพินีนี่ก็มาชนะจอมไว้นะครับในช่องเจ็ดแล้วก็คว้าแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ไว้นะครับหลังจากนั้นครับก็ไปโลดแล่นในในศึกวันลุมพินีนะครับในฟอร์มสามไฟหลังก็มีแพ้น็อกยกที่สามทางด้านเมืองไทยพีเคแสนใจเมืองไทยยิม ชนะคะแนนด้านลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าล่าสุดนะครับฟอร์มก็ไม่สวยครับมาแพ้ลำน้ำมูลเล็ก ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับแพ้ฝีมือนะครับ ส่วนทางฝากฝั่งของรุ่งกิจบอลุ่งโลด วันนี้ครับเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนสายศึกใหม่ นะครับเอาเป็นมวยซ้ายถอยเหมือนกันครับยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับจากระนองชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยไฟนะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่อง ซ้อมอยู่ที่สอเทียนโพนะครับน้ำหนักปล่อยๆหกสิบเก้ากิโลกรัมก็เป็นมวยซ้ายสูงยาวนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหนักแรง ผ่านเบอร์ใหญ่ผ่านมวยหนักๆมาเยอะนะครับถือว่าการผ่านมวยกระดูกมวยเนี่ยผมว่าดีกว่านะนะครับปะทะเบอร์หนักๆเบอร์ใหญ่ๆมานะครับถึงแม้ว่าฟอร์มการชกในสามไฟหลังนะครับก็มีแพ้น็อกยกที่หนึ่ง ทางด้านหนึ่งด้านเล็กจิตเมืองนนท์แพ้คะแนนด้านพรพิทักษ์ทอแทนไทย ล่าสุดแพ้น็อกยกที่สองด้านเพชรภูไทยอบจนครพนม นะครับเรียกได้ว่า ฟอร์มนะครับสี่ไฟหลังเนี่ยยังไม่แพ้ยังไม่ชนะใครนะครับวันนี้ เปลี่ยนสายศึกนะครับ ซึ่งมีเป้าหมายก็คืออยากไปชกในศึกวันลุมพินีนะครับ ต้องบอกว่าช่วงหลังร่างกายไม่ดีนะครับ ก็พักร่างกายไป วันนี้กลับมาอีกภาคหนึ่งกลับมาอีกไฟต์หนึ่งนะครับ ต้องดูว่าทางด้านรุ่งกิจจะกลับมาได้หรือไม่ครับรุ่งกิจไฟต์นี้ผมมองว่ามาถอยนะนะครับ ถอยอาศัยจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายถีบซ้ายนะครับ มีหมัดดีครับ ส่วนก้องศึก ก็คงถอยเหมือนกันนะครับ ในช่วงแรกๆก็คงมาเล่นฝีมือนะครับ ให้รุ่งกิจเดินเข้าหาก่อน แต่เล่นไปเล่นมาผมมองว่าก้องศึกเสียเปรียบนะครับ ต้องมาเปิดเกมมาเดิน นะครับ เกมมันก็จะเปลี่ยนมาให้ก้องศึกเดินไล่จับวงในนะครับ ถ้าตีเขาได้ก็มีโอกาสชนะสูง แต่ถ้าตีเขาไม่ได้ นะครับ ก็เป็นไปได้ที่รุ่งกิจนะครับจะชนะได้ แต่ที่นั้นทั้งนั้นนะครับ คู่นี้สูสีมากนะครับ น่าเอามาจัดที่ช่องเจ็ดหรือว่ารายการในรายการหนึ่ง ที่อยู่ในเมืองกรุงนะนะครับสำหรับคู่นี้ แต่ว่าก็ไม่ว่ากันครับไปจัดที่สระแก้วนะครับสำหรับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมว่าต้องดูนะนะครับใครที่เป็นแฟนมวยนี่ต้องดูเลยก้องศึกถึงแม้ว่าจะโดนด่าเยอะนะครับในช่วงหลังชกไม่ดีนะครับถึงจะชนะแต่ก็ถอยเยอะไม่ตรงกับสไตล์ของวันนะครับ อ่าก้องศึกนี่จะเป็นนักมวยที่โดนด่าเยอะมากกว่าคมเพชรนะครับทั้งคู่นี่หลังๆนี่ก็โดนแฟนมวยตำหนิติเตียนเยอะ ส่วนรุ่งกิจหลังๆนะครับร่างกายก็ไม่ดีวันนี้เป็นการกลับมาภาคใหม่ ในชื่อใหม่นะครับ แฟนมวยบางคนก็คงชอบก้องศึกนะนะครับแต่เบื้องต้นส่วนตัวออกไปที่รุ่งกิจนะครับ ชอบไปที่กระดูกมวยการผ่านมวยเบอร์มวยครับวันนี้ต้องเอาชนะให้ได้นะครับต้องทำให้มันสวยงามแล้วก็กุยทางสู่มวยเอกของเกียรติเพชรนะนะครับหลังจากเป็นมวยเอกของเพชรยินดี นะครับกลับมาเป็นมวยเอก ของศึกเกียรติเพชรให้ได้ครับชอบที่รุ่งกิจ ป.รุ่งโรจน์ครับ